ตอนนี้
แล้วนั่งทำอะไรกันนะ
นั่งเรียกรองเท้า
หืม
นั่งเลือกรองเท้าเอาอันนี้นะเอาอันนี้ อันนี้
เตรียมตัว
ขอรอก่อนเอามือ
รถเยอะนะวันเนี้ย
เอามือ
อยากไปด้วย
เอามา เอามาไม่ได้ ไอ้โบเขาเล็ก
ฝน
โบเขาใช้กันเลย
แล้วทำไมไม่ใส่
อันนั้น
รองเท้าธรรมดาไปอ่ะมันจะได้ถอดง่ายเราไม่ได้ไปเที่ยวป้าไปทำงาน เอาใส่รองเท้าธรรมดาเนี่ยเนี่ยเนี่ย รองเท้าแตะเนี่ยมันถอดง่ายใส่ง่าย
ไม่เก็บเอง
อันนั้นน่ะไว้ใส่สำหรับไปเที่ยว
แค่ตอน
เอาเก็บเอาเก็บ
เออแล้วก็แคลปี โอ้ยจ๋าจ๋า
วันไปเที่ยวค่อยใส่
แล้วต้องเก็บแบบนี้ นี่
วันนี้ไปทำงานเฉยๆป้าไปทำงานหรอป้า
เอง เก็บเอง แล้วเก็บเองก็เป็นคนเอาออกมา
เออ
เป็นผู้หญิงใช่รองเท้าก่อนหลบหลบไป เดี๋ยวเด็กใส่รองเท้าก่อน
เอาเตรียมของครบกันหมดยัง
โอ้ย ครบแล้วเจ้าน้าจ๋ามานี่ก่อน
อืมเออใส่รองเท้าแตะใส่รองเท้าแตะโฟส
จะ จะไม่มี มี
ป้ายังไม่ได้สตาร์ทรถเลย
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวมันหนักมันหนักแล้วมันจะร่วงเดี๋ยว
อันอาอันนาจะเอาหนังยางรองเท้าไปด้วยเหรอ
เอา รองเท้านี้เก็บไว้เออไว้ใส่ไปเที่ยว ใส่รองเท้าแตะเห็นไหมรองเท้าแตะมันใส่ง่ายถอดง่าย แต่ใส่ให้มันถูกข้าง ใส่ให้มันถูกข้าง
รองเท้าแตะมีส้น
เออ น่าเหมือนกัน พร้อมกันยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วไป